เรามาดูเด็กๆกินอาหารกันค่ะ กินอย่างอร็ดอร่อย ส่วนกลุ่มนี้ก็หัวชนกันเหมือนกันค่ะ คนละถาด รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ถาดหนึ่ง รุ่นเล็กถาดหนึ่ง ทองหยดไม่กินเหรอลูก ฮะ ทองหยดไม่กินเหรอ นี่ค่ะ กินไหมเราอ่ะ อร่อยมากมายเลยใช่ไหมพวกเราเนี่ยฮะ เด็กกินเกลี้ยงเลยนะคะ ไม่มีเหลือเลยนะ เขาจะเล็มกินจนหมด บ้านเราจะไม่มีกินทิ้งกินขว้างค่ะ มีเท่าไหร่เขาจะกินให้หมด รุ่นเล็กหมดก่อนรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ยังไม่หมด แม่กำไรทอง นอนรอคิวใช่ไหมลูก ส่วนแม่แม่จะต้องกินทีหลังค่ะ รุ่นเล็กพอกินของตัวเองหมดก็จะมาขอแจมกับรุ่นใหญ่ ตัวแค่นี้รู้จักกินขนมแล้วค่ะ เสียงเคี้ยวกรอบแกรบกรอบแกรบ อุ๊ย อุ๊ย หมูอ้วน หมูอ้วนอยู่ใน อ้วนอยู่ในกระบะ ออกได้ไหมนะ ไหนลูกดูซิใครอยู่ในนั้น ใครอยู่ในนั้นลูก ฮะ ใคร ใครอยู่ในนั้นรู้ไหมน่ะ ฮะ แม่หนูนะลูก ไปยืนเหยียบไว้อย่างนั้นได้ยังไง ทองมาบอกกระบะนี้แม่จอง กระบะนี้แม่ขอจอง น้องเข้าออกเองได้นะคะ เด็กๆทั้งอยากดูทั้งตกใจ ส่วนคนนั้น วิ่งกระโดดโลดเต้นในกระบะคนเดียว แค่แค่แม่ทองมาขยับนิดนึงกระบะก็หลุดออกแล้วค่ะ ว้ายกระบะแค่นี้เอาหนูไม่อยู่ใช่ไหมลูก ฮะ เออเด็กน้อยนะลูกทองมา นี่มันเด็กน้อยนะ ทำได้ไง ลูกน้อยนะ